ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นที่จอดรถตลาดสามชุก100ปีนะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศตรงทางเข้าตลาดสามชุก100ปีนะคะ ก่อนที่หลวงตาจะมาถึงนะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ตรงทางเข้าตลาด100ปีนะคะ
พวงมาลัยออกจาก
นี่คือบรรยากาศตอนนี้หลวงตากำลังเดินมาถึงแล้วค่ะ เดินมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ บรรยากาศผู้คนนะคะ แน่นขนาดไปด้วยผู้คนนะคะ
จับไว้นะครับจับไว้นะครับจับของไว้นะครับจับของที่จะถวายไว้นะครับ รับหมดนะครับจับไว้ครับจับไว้ครับจับไว้ครับ
ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ผู้คนที่มารอหลวงตานะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ตรงทางเข้าตลาด100ปีนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าตลาด100ปีนะคะ นี่เลยค่ะ ตลาดสามชุก ตลาด100ปีอำเภอสามชุกนะคะ
ไปนครพนมพี่
ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ผู้คนหนาแน่นไปหมดเลย ยาว ระยะทางได้ประมาณน่าจะ2 กิโลก็ไม่สุดนะคะ เพราะว่าแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ
ยันนู่นเลยเนี่ย ไม่ได้
ค่ะนี่ค่ะหลวงตาก็มาถึงแล้วนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ